สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคอนเทนต์นำเสนอพรีวิวสินค้าจากทาง Best Conveyor Center ของเรานะครับ คลิปนี้ตัวกระผมเนี่ยก็จะมานำเสนอตัวฝาฉิ่งนะครับ ฐาน 3 นิ้ววัสดุเหล็กชุบซิงค์นะครับผมนี่นะครับ อันนี้คือสินค้าตัวอย่างนะครับ ก็คือใครที่กำลังมองหาฝาฉิ่งนะครับ ที่จะนำไปประกอบเองนะครับ ไปทำเป็นขาตั้งเครื่องจักรนะครับ หรือจะทำเป็นอะไหล่นะครับ ก็เรามีแยกขายนะครับ เป็นฝาฉิ่งแบบนี้นะครับผมเราไม่ใช่ว่าขายเป็นชุดนะครับแบบฝาฉิ่งแยกเราก็มีครับผม ซึ่งตัวนี้ตัวอย่างเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการยิงเลเซอร์นะครับ ซึ่งตัวจำหน่ายจริงเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะสั่งได้ว่าจะยิงเลเซอร์แบรนด์ไหมนะครับผมไม่ว่าจะยิงแบรนด์ของทางเราเองนะครับ หรือจะเป็นทางของลูกค้าก็ ยิงได้นะครับผมอันนี้เป็น option เสริมนะครับผมแต่ถ้าไม่ต้องการก็ เราก็มีฝาฉิ่งแบบ pure ๆจำหน่ายก็มีนะครับผมนะซึ่งหากสนใจก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆครับเป็นทางเว็บไซต์นะฮะ Line Official นะครับผมเบอร์โทรอีเมลเพจ Facebook นะครับผมซึ่ง Line Official เนี่ยก็ @BestConveyorCenter นะครับผมก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ก็จะมีฝ่ายขายวิศวกรคอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับผมซึ่งสงสัยตัวไหนหาตัวไหนไม่เจอก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาก่อนนะครับผมสุดท้ายครับซื้อกับเราเนี่ยก็ฟรีค่าจัดส่งครับผมซื้อชิ้นเดียวก็ฟรีค่าจัดส่งไม่มีขั้นต่ำนะครับผมนะครับก่อนจะก่อนไปขอฝากสโลแกนไว้ด้วยนะครับผม Best Conveyor Center สินค้าโรงงาน แนะนำโดยวิศวกรขอบคุณที่ชมสวัสดีครับ